بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตา ของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ เข้าสู่ การเรียนการสอนในวิชาฟารอเอ็ด วิชาแบ่งมรดก ซึ่งเรากำลังเรียนอยู่ในบทเรียนที่5นะครับ บทเรียนที่5เนี่ย ก็คือ อัตราส่วน แล้วก็ส่วนที่เหลือของมรดก อัตราส่วน ของมรดกมี6ตัว อันนี้ต้องย้ำกันเกือบทุกครั้งเลยเพื่อให้พี่น้องได้จำได้ อัตราส่วนในส่วนที่เหลือของมรดกมี6ตัว1/2 1/3 แล้วก็2/3 1/4 1/6 แล้วก็1/8วิธีท่องที่จะให้จำง่ายๆก็คือท่องทีละ3ตัว นะ ผมเองก็สอนลูกศิษย์ลูกหาตอนที่สอนอยู่ในโรงเรียนถ้าสอนอย่างนี้แหละ1/2 1/3 2/3อีกช่วงหนึ่ง1/4 1/6 1/8มันก็จะจำได้ ท่องให้ขึ้นใจว่า อัตราส่วน ของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกของผู้ตายเนี่ยมีทั้งหมด6ตัว1/2 1/3 2/3 1/4 1/6 1/8นะอันนี้ท่องง่ายๆอันนี้เรียนผ่านไปแล้ว แล้วก็ หัวข้อที่2ของบทเรียนนี้ว่าด้วยเรื่องส่วนเหลือของกองมรดก ส่วนเหลือของกองมรดกนะเรียนซ้ำไปแล้ว2ครั้งนะ เพราะว่าเกรงว่าพี่น้องอาจจะไม่เข้าใจก็เลยสอนซ้ำทั้ง2ครั้ง ก็จะไม่แตะอีกแล้วนะครับว่าส่วนเหลือของกองมรดกนะแบ่งออกเป็นกี่กรณีกรณีที่1เป็นยังไงกรณีที่2เป็นยังไงกรณีที่1จะแบ่งมรดกกันอย่างไรกรณีที่2จะแบ่งมรดกกันอย่างไรอันนี้สอนไปแล้วนะครับ วันนี้ พี่น้องมีชีตอยู่นะครับมีเอกสารประกอบการเรียนอยู่ก็เปิดไปในหน้าที่14เลยนะหัวข้อที่3ดูตรงหัวข้อที่3ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เอาเรียนเรื่องอะไรครับของบทเรียนที่5เนี่ยหัวข้อที่3หน้าที่14นะ ดูนะครับ หัวข้อที่3 เรื่องกฎเกณฑ์ของการ ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือ มันมีกฎเกณฑ์ของมันมีระเบียบ ตรงนี้อาจจะยากสักนิดนึงพี่น้อง การรับมรดกในส่วนที่เหลือเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์มากพอสมควร นะ ได้รับมรดกในอัตราส่วนอัลลอฮ์มี6ตัวพี่น้องบอกยากแล้ว6ตัวเนี่ย แต่มันยังง่ายกว่าส่วนเหลือเนี่ย บางทีมรดกเหลือกอง บางทีมรดกเหลือ3กองเดี๋ยวพี่น้องจะได้รับตัวอย่างในอนาคตข้างหน้าค่อยๆเรียนไป ไอ้ส่วนเหลือของกองมรดกเนี่ยจะเอาไปให้ใคร ใครมีสิทธิ์ได้รับมากกว่าใครเนี่ยนี่แหละเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนะครับแล้วก็กฎเกณฑ์ของการได้รับมรดกในส่วนที่เหลือนี่ก็มีกฎเกณฑ์ นะครับแล้วก็ผู้ที่ว่ายากเนี่ยคือผู้ที่ได้รับส่วนที่เหลือเนี่ยมีใครบ้าง กฎเกณฑ์ก็อาจจะเป็นส่วนที่พี่น้องเข้าใจง่ายหน่อย ส่วนผู้ที่ได้รับในส่วนที่เหลือเนี่ย ตรงเนี้ย ใครได้รับมากกว่าใครกลุ่มไหนมีสิทธิ์ได้รับมากกว่ากลุ่มไหน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะ พูดให้ฟังก่อน บางทีกลุ่มของผู้ที่ได้รับมรดกในส่วนเหลือเนี่ยมีสองกลุ่ม กลุ่มของลูกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มของพี่น้องผู้ตายผู้ชายอีกกลุ่มหนึ่งเอ๊ะแล้วกลุ่มไหนล่ะที่จะได้รับส่วนเหลือที่มีสิทธิ์ในส่วนเหลือมากกว่าอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มไหน พิจารณาไปพิจารณาไปแล้วออกก็กลุ่มลูกชายกลุ่มลูกชายมีสิทธิ์ได้รับส่วนเหลือมากกว่ากลุ่มของพี่น้องผู้ชายของผู้ตายเป็นต้น นะ เอ้า กลุ่มพี่น้องของผู้ตาย นะครับกับกลุ่มของพี่น้องของพ่อ เช่นลุงเช่นอาเนี่ยพี่น้องผู้ชายของพ่อเนี่ยใครจะได้รับมีสิทธิ์ได้รับมากกว่าใครนี่แหละ ตรงนี้อาจจะยากสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายทอดให้พี่น้องได้เข้าใจ ส่วนไหนที่ผมเห็นว่ามันจะต้องย้ำผมก็ย้ำนั่นแหละนะ อ่ะดูหัวข้อที่3เรื่องกฎเกณฑ์ของการได้รับมรดกในส่วนที่เหลือดูต่อไปเลย สำหรับทายาท ที่ได้รับมรดก ในส่วนที่เหลือนั้น มีกฎเกณฑ์ ในการรับมรดกดังนี้ กฎเกณฑ์ในการรับมรดกมีดังนี้ดูต่อไปเลยนะพี่น้อง กฎเกณฑ์ในการรับมรดกส่วนที่เหลือข้อที่1นะ ในกรณีที่มีคนเดียว คืออะไรล่ะ คนรับมรดกส่วนเหลือเนี่ยมีคนเดียว หรือมีกลุ่มเดียว นะมีกลุ่มเดียว โดยไม่มีทายาทอื่นไม่มีทายาทอื่นร่วมรับมรดกด้วย กรณีนี้เดี๋ยวอธิบายกรณีนี้ก่อนพี่น้อง กรณีที่ผู้ตายตายไป ทายาทอื่นที่มีสิทธิ์รับมรดกในส่วนอัตราส่วนเนี่ยในเรื่องอัตราส่วนเนี่ยไม่มีเลย มีคนเดียว ที่ได้รับในส่วนที่เหลือตามบัญญัติอิสลามที่ได้บอกเอาไว้หรืออาจจะมีกลุ่มเดียว มีคนเดียวก็เช่น ลูกชายคนเดียว นะหรือมีกลุ่มเดียวก็เช่นลูกชาย5คน ลูกชายนะผู้ชาย5คนนะผู้หญิงไม่เกี่ยว ผู้ชาย5คนเอ๊ะ ลูกชาย คนเดียว แล้วก็ไม่มีใครได้รับมรดกตามอัตราส่วนเลยทำยังไง หรือลูกชายกลุ่มเดียวที่บอกว่ามี5คน คนที่ได้รับมรดกในอัตราส่วนก็ไม่มีเลยมีคนเดียวคนเนี้ยหรือกลุ่มเดียวกลุ่มเนี้ยที่มีสิทธิ์ได้รับส่วนเหลือเฉยๆทำยังไง นะครับ ดูต่ออ่านต่อ กรณีนี้ ทายาทจะได้รับมรดกทั้งหมดของผู้ตาย จำไว้นะ ได้รับมรดกทั้งหมดของผู้ตาย นะ หากทายาทเป็นกลุ่มเฉพาะผู้ชาย ให้แบ่งมรดกเท่าๆกัน ตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ ก็คือมีลูกชายอยู่5คน ก็แบ่งเป็น5กองเท่าๆกันไปเลย นะไม่ได้อัตราส่วนนะก็จะแบ่งทรัพย์ให้เท่าๆกัน หากมีผู้หญิงร่วมรับมรดก ในส่วนที่เหลือด้วย เช่นมีลูกชาย5คนมีลูกสาวคนหนึ่ง นะ ให้แบ่งมรดกในอัตราชาย2ส่วน หญิง1ส่วน เพศชาย2ส่วนเพศหญิง1ส่วน เอาอธิบายทีละน้อย พี่น้อง จับต้นชนปลายให้ดีนะ กรณีที่หนึ่งเนี่ยนะ กรณีที่ ไม่มีผู้รับมรดก ที่ได้รับอัตราส่วน มีแต่ผู้ได้รับมรดก มีแต่ผู้ที่ได้รับมรดก ในส่วนที่เหลือเท่านั้น นะเราได้ข้อสรุปจากเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า ให้เอามรดกทั้งหมดเลยเนี่ยจะกี่ล้านกี่แสนก็ตามแต่ทั้งหมดเนี่ยเอามาให้แก่คนที่ได้รับมรดก ในส่วนที่เหลือ มีคนเดียวไอ้คนนี้ได้รับมรดกหมดเลย หมดเลยแหละ ถ้าเขาได้รับมรดกในส่วนที่เหลือนี่นะเพราะไม่มีใครจะเอาไปแล้วเขาก็ทั้งหมดนั่นแหละ ที่เหลืออยู่เอามาให้แก่คนที่ได้รับมรดกคนนี้คนเดียวเลย ส่วนถ้ามีหลายคน ถ้าเป็นผู้ชายล้วนๆแบ่งกันไปเท่าๆกันเลย กรณีเมื่อสักครู่นี้ ที่ผมยกตัวอย่าง มีลูกชายอยู่5คน ผู้ตายตายไป แล้วก็ไม่มีใครร่วมรับมรดกในอัตราส่วนเลยแม้แต่คนเดียว เงินทั้งหมดนี่แหละ สมมติว่ามี5ล้าน ลูกชายมี5คนเอาไปคนละ1ล้าน1ล้าน1ล้าน ใช่ไหม อ้าว สมมุติว่า มีอีกกรณีหนึ่ง หากในกองหรือว่าในส่วนของผู้ที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือเนี่ย เป็นผู้หญิงร่วมอยู่ด้วยทำยังไง เนี่ยเขาบอกว่ามีชายร่วมอยู่ด้วยก็ให้แบ่งเท่าๆกันถ้ามีผู้หญิงร่วมอยู่ด้วย ตัวอย่างเช่น มีผู้หญิงร่วมด้วยคนหนึ่ง ผู้ตายมีลูกชาย5คนมีลูกสาวคนเดียวแล้วก็ไม่มีทายาทอื่น ที่ได้รับในอัตราส่วนร่วมอยู่ด้วย ทำยังไง ทรัพย์เหล่านี้ นะ ต้องแบ่งออกเป็นทั้งหมดเท่าไหร่11กอง เพราะผู้ชาย5คนเนี่ย คนละ2หัว2กอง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 ก็เป็น10กองผู้หญิงได้กองเดียวก็เป็น11เพราะฉะนั้นทรัพย์ทั้งหมดนี้แบ่งเป็น11กอง11กองผู้ชายเอาไปคนละ2กอง2กอง2กองผู้หญิงเอาไปคนละ1กอง เป็นต้น นี่คือการแบ่งมรดกนะครับถ้าหากว่ามีทายาท ที่ร่วมรับมรดกในส่วนที่เหลือ ที่เป็นผู้หญิงร่วมอยู่ด้วย ก็จะได้รับในอัตราชาย2กองหญิง2กอง หญิง1กองขอโทษทีชาย2กอง2 1ชาย2ส่วนหญิง1ส่วนหรือชาย2กองหญิง1กองนะครับ นี่คือสิ่งที่ พี่น้องบางครั้งเรื่องเนี้ยพี่น้องเพิ่งจะเคยได้ยินกันครั้งแรกในชีวิตเลย มันก็เป็นเรื่องแปลกแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก แต่สำหรับบุคคลที่ช่ำชองเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งมรดกมาแล้วนะอ๋ออัตราส่วนชาย2หญิง1อ๋อเรื่องผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วมันก็จะง่าย แต่ที่ต้องย้ำตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าบางทีไปเร็วแล้วปั๊บอะไรอันนี้มัน2 1ไปต่อไปอีกแล้วเอาของเก่าก็ยังจำไม่แม่นไอ้ของใหม่มาอีกแล้วของใหม่ก็เป็นสิ่งที่ครั้งแรกในชีวิตเพิ่งเคยได้ยินเอาละทีนี้ มั่วไปหมด อย่ามั่วใจเย็นๆและก็เรียนจบทุกครั้งให้อ่านทวนไปทวนมาทวนไปทวนมาหลายๆหนทวนแล้วก็ขอดุอาด้วยยาอัลลอฮ์ขอให้ข้าพระองค์เข้าใจยาอัลลอฮ์ขอให้ฉันได้เข้าใจขอด้วย ขอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทวนทวนทวนไม่เข้าใจจริงๆโทรศัพท์มาถามซะ นะครับ แต่โทรศัพท์ในช่วงหลังๆติดยากนิดนึงพี่น้อง เพราะว่า พอเริ่มสอนวิชามรดกเนี่ยโอ้โหคนโทรศัพท์มาอย่าง มหาศาล ถามคำถามอื่นก็อย่าถามด้วยนะครับบางทีอยู่ในช่วงของอะไรนะ จะอีดใหญ่จะออกอีดอัฎฮานี่หรือว่าจะถือศีลอดวันอรอฟะห์จะทำกุรบานจะงดจากการตัดเล็บตัดผมช่วงนั้นนะโอ้โห เยอะไปหมดแล้วคำถามแต่ไม่เป็นไรนะผมไม่ท้อนะผมดีใจนะถ้ามีเวลานี่ตอบทุกคำถาม แต่ว่าต้องตอบสั้นๆนะเพราะบางทีกำลังตอบเนี่ยตืดตืดเข้ามาแล้ว บางทีเนี่ยพี่น้องครับ บางทีเนี่ย ชั่วโมงนึงนั่งอยู่นะไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าโอเคไองานตรงนี้ยังพอเดี๋ยวเลื่อนเวลาไปหน่อย บางช่วงงานสะสมเยอะเหมือนกันทำงานอยู่วามี่นะครับแต่ก็ตอบคำถามก็อัลฮัมดุลิลละห์ มีความสุข มีความสุขอยู่กับการที่ได้ให้พี่น้องได้รู้ศาสนา แล้วก็มีความสุขที่ ผลบุญแห่งความดีมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยการสอนคน นะครับแล้วก็พี่น้องก็อยากจะรู้จริงๆพี่น้องโทรมาถามผมพี่น้องก็ได้บุญพอได้รับความรู้เพิ่มเติมเป็นการเรียนในศาสนาของอัลลอฮ์พี่น้องได้บุญผมให้ความรู้กับพี่น้องผมก็ได้บุญแต่ถ้าเกิดทั้งวันนั่งอยู่ไม่มีมาสักสายนึงเลยผมก็ไม่ได้บุญพี่น้องก็ไม่รู้พระศาสนาเพิ่มขึ้นนะก็ให้ดีใจด้วยกันทั้งคู่แต่ว่า ในช่วงเวลาที่บางครั้ง มันไม่ไหวจริงๆ ต้องการพักผ่อนจริงๆหรือว่าต้องทำงานจริงๆเนี่ยนะก็ต้องขอมาอัฟกับพี่น้องด้วยนะ อ้าวข้อนี้ผ่านได้ยัง นะ กฎเกณฑ์ของการได้รับมรดกในส่วนที่เหลือ นะครับ กรณีที่ นะ ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือเพียงกลุ่มเดียว นะเพียงกลุ่มเดียว โดยไม่มีทายาทอื่นๆร่วมรับมรดกอยู่ด้วย ทำยังไง นะครับก็อธิบายไปแล้วว่ากรณีนี้ ทายาททั้งหมด คนตายตายไป ทายาทได้รับอัตราส่วนไม่มีเลยเหลือทายาทได้รับส่วนเหลืออย่างเดียว ทรัพย์มรดกทั้งหมดเป็นของ ทายาทที่ได้รับส่วนเหลือทั้งหมดเลย ถ้ามีคนเดียวได้รับหมดเลย ถ้ามีกลุ่มหนึ่งหลายคน ถ้าเป็นผู้ชายก็แบ่งเท่าๆกัน ถ้ามีผู้หญิงร่วมอยู่ด้วย ก็แบ่งในอัตราชาย2กองหญิง1กองนี่คือข้อสรุปนะ ดูต่อข้อที่2ข้อที่2นะครับ ในกรณีที่ อยู่ร่วมกับบรรดาทายาทที่ได้รับมรดกตามอัตราส่วน ทางให้ดีนะ กรณีที่อยู่ร่วมกับบรรดาทายาทที่ได้รับมรดกตามอัตราส่วนอ่านต่อ นะ กรณีนี้ นะครับกรณีนี้เป็นยังไง ทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือ จะได้รับมรดก ในส่วนที่เหลือหลังจาก ได้แบ่งให้แก่ทายาท ที่ได้รับตามอัตราส่วนของเขาไปแล้ว เอาเดี๋ยวตรงนี้อธิบายนิดนึง ตรงนี้พี่น้องก็ผ่านมาแล้วแหละก็เป็นการย้ำ คนที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือเนี่ยกรณีแรกมีเพียงคนเดียวหรือมีเพียงกลุ่มเดียวอันนี้เรียนเข้าใจไปแล้ว กรณีที่สอง ไม่ใช่เฉพาะคนที่ได้รับส่วนเหลือ เพียงเท่านั้นที่เป็นทายาทของผู้ตาย ทายาทของผู้ตายก็ยังมีผู้ที่ได้รับอัตราส่วน ผู้ที่ได้รับอัตราส่วนและก็ผู้ที่ได้รับของเหลือร่วมอยู่ด้วย อัตราส่วนแบ่งไปเท่าไหร่ ที่เหลือเท่าไหร่ก็เอามาให้กับทายาทที่ ได้รับในส่วนที่เหลืออันนี้พี่น้องเข้าใจแล้วดูต่อเลยนะครับ สิ่งที่พี่น้อง จะเกิดความ ไม่เข้าใจอยู่อีกนิดนึงเนี่ยนะครับมันก็คือว่า บางทีทรัพย์มันหมด ทรัพย์มันหมด ตัวอย่างเช่น นะตัวอย่างเช่น สามีของผู้ตายเนี่ย สามีของผู้ตายเนี่ย ได้รับมรดกในอัตราส่วน1/2ของกองมรดก1/2ของกองมรดก นะ ทีนี้ มีอะไรอีกสามีผู้ตายได้รับ1/2ของกองมรดก อ้าวมีอีกคนหนึ่งที่เป็น อะไร ที่เป็นผู้ที่ได้รับอัตราส่วนเหมือนกัน เช่นลูกสาว ของผู้ตายขอโทษที พี่สาวของผู้ตายก็ได้รับ1/2ของกองมรดกสามีของผู้ตายก็ได้รับ1/2ของกองมรดก นะ ปรากฏว่า ในส่วนของผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดกอยู่เนี่ย นะครับมันมีผู้ที่ได้รับส่วนเหลือร่วมอยู่ด้วย นะมีผู้ที่ได้รับส่วนเหลือร่วมอยู่ด้วย เช่น นะ เช่นอะไร เช่นคนที่เป็น อัมมุนเป็น ลุงของผู้ตาย นะเป็นลุงของผู้ตายได้รับมรดกอยู่ด้วย ในกรณีเนี้ยนะครับส่วนเหลือไม่เหลือเลย ใช่ไหมส่วนเหลือไม่เหลือเลยคนที่ได้รับส่วนเหลือก็ ไม่ได้รับอะไรเลย เพราะเขาได้รับในส่วนที่เหลือแต่มรดกมันแบ่งไปหมดแล้วก็ไม่ต้องรับเลย เป็นต้น นะครับเป็นต้น นี่คือ สิ่งที่ให้พี่น้องได้เกิดความเข้าใจตามนี้นะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ย ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยพี่น้องเอ๊ะแล้วก็ฉันได้รับส่วนเหลือแล้วมรดกไม่เหลือเลยฉันจะได้รับอะไรเนี่ย ถ้ามีคนเดียวคนคนเนี้ยกินหมดเลยคนเดียว ถ้าอยู่ร่วมกับคนที่ได้รับอัตราส่วน เขาเอาไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ก็ให้แก่คนที่กินของเหลือ ใช่ไหมถ้าเกิดว่าส่วนเหลือเนี่ยมันไม่เหลือแล้วมันหมดเลยก็ไม่ได้รับมรดกเลย นะครับนี่คือกฎเกณฑ์คร่าวๆนะครับ ดูข้อที่3ข้อที่3เนี่ย นะ ข้อ1ข้อ2ข้อ3หนังสือเนี่ย จัด artwork ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> คือว่าไม่ได้จัดให้มันอยู่ ในส่วนเดียวกันเนี่ยมันมี3กรณีนะกรณีที่มีคนเดียว ที่ได้รับส่วนเหลือนะมีคนเดียวหรือกลุ่มเดียวกรณีที่มีทายาทที่ได้รับอัตราส่วนร่วมรับมรดกอยู่ด้วยนะครับแล้วก็กรณีที่3นี่กรณีที่3นะพี่น้องดูบนกระดานเลยดูในหนังสือก็ได้ ในกรณีที่มรดกของผู้ตายหมด หลังจากที่ได้แบ่ง ให้แก่ทายาท ตามอัตราส่วนของพวกเขาแล้ว ทายาทที่ได้รับ นะพี่น้องทายาทที่ได้รับมรดก ในส่วนที่เหลือ จะไม่ได้รับ ส่วนใดๆของกองมรดกทั้งสิ้น เนี่ยอันนี้อธิบายเมื่อกี้นี่แหละ เอายกตัวอย่างสักอีกครั้งหนึ่ง นะ ก็คือ ผู้ตายตายไป ผู้ตายตายไป นะฮะ ทิ้งใครไว้ดี ทิ้งแม่ นะทิ้งแม่เอาไว้คนหนึ่ง แม่ของผู้ตายก็จะได้รับ1/3นะครับ1/3แล้วก็ทิ้ง พี่น้อง ผู้หญิง ฟังให้ดีนะทิ้งพี่น้องผู้หญิง แม่เดียวกันของผู้ตาย ทิ้งพี่น้องผู้หญิงแม่เดียวกันของผู้ตายคนหนึ่ง พี่น้องผู้หญิงแม่เดียวกันของผู้ตายก็ได้ เท่าไหร่ล่ะ ได้1/3เดี๋ยวตรงนี้นิดนึง ยกตัวอย่างผิดแล้ว บางทีไอ้ตัวอย่างเนี่ยนะครับมันก็ต้องเป็นตัวอย่างที่พี่น้องเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ เอาเป็นว่าผู้ตายตายไปแล้วทิ้งลูกสาวไว้คนหนึ่ง ลูกสาวไว้คนหนึ่งแต่เท่าไหร่นะ1/2นะ แล้วก็ทิ้งอะไรล่ะ ทิ้ง สามีเอาไว้อีกคนหนึ่ง เอาสามีจะได้รับ1/4 1/2กับ1/4นะครับมรดกมันก็จะเหลือ เอาไงดีเดี๋ยว กฎเกณฑ์ที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวอย่างไหมไม่มีตัวอย่างกฎเกณฑ์ที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือข้อที่3เนี่ยพี่น้องอ่านอีกทีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่มรดกของผู้ตายหมด หลังจากที่แบ่งให้แก่ทายาท ตามอัตราส่วนของพวกเขาแล้ว ทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือจะไม่ได้รับมรดกในส่วนใดๆจากกองมรดกทั้งสิ้น คือแบ่งแล้วเนี่ยมันหมด แบ่งแล้วเนี่ยมันหมด เดี๋ยว ตัวอย่างนี้ เอาง่ายๆผู้ตายตายไป นะครับ ทิ้งแม่ไว้คนหนึ่ง นะ ทิ้งลูกสาวเอาไว้คนหนึ่ง นะครับแม่ได้รับ1/6พี่สาว ลูกสาวได้รับ1/2แล้วก็ทิ้งอะไรล่ะ ทิ้ง ผู้ที่เป็นพี่สาวของผู้ตายไว้อีกคนหนึ่ง พี่สาวของผู้ตายก็ได้รับ1/6เหมือนกัน นะครับ1/6ทำนองเนี่ยพอแบ่งไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดทรัพย์มันหมด แม้ว่าจะมีทายาทเช่นมีพี่ชายของพ่อที่เป็นลุงร่วมรับมรดกอยู่ด้วย ตรงนั้นน่ะ มรดกที่เหลืออยู่ก็ จะไม่ได้รับเพราะว่าอะไรนะของที่แบ่งให้แต่อัตราส่วนนั้นมันหมดไปแล้วเป็นต้น นะครับเดี๋ยวพอเวลาถึงเรื่องตรงนั้นจริงๆแล้วจะมีตัวอย่างเนี่ยนะขึ้นบนกระดานเรียบร้อยเลยตรงนี้เป็นยังไงแต่ว่าพูดไปตรงเนี้ยนะครับบางทีพูดไปแล้วพี่น้องอาจจะไม่เข้าใจ พอพูดไปแล้วปั๊บบางทีเกิดความสับสนมากกว่าเดิมเนี่ยเอาเป็นว่าอย่างนี้นะขอสรุปในวันนี้ที่เราเรียนเนี่ยนะครับ มีอยู่3ข้อ ที่เป็นกฎเกณฑ์ของการได้รับมรดกในส่วนที่เหลือเอาตรงนี้แหละพี่น้องให้เข้าใจนะเพราะว่าเรื่องพอเข้าไปลึกๆแล้วมันจะทำความเข้าใจยากสักนิดหนึ่งผมก็พยายามเหลือเกินอยากจะให้พี่น้องเข้าใจนะ เอา พี่น้องดูหัวข้อที่3นะ หัวข้อที่3ในหน้าที่14ในส่วนของกฎเกณฑ์ของการได้รับมรดกในส่วนที่เหลือกฎที่1นะ ผู้ที่ได้รับส่วนเหลือมีคนเดียว หรือกลุ่มเดียว คนเดียวถ้ามีผู้ได้รับส่วนเหลือคนเดียวมรดกทั้งหมดตกเป็นของคนคนนี้ นะโดยที่ ไม่มีใครได้รับอัตราส่วน มรดกทั้งหมดตกเป็นของผู้ที่ได้รับส่วนเหลือเพียงคนเดียว ถ้าเขามีกลุ่มหนึ่ง นะครับกลุ่มเดียวกลุ่มนั้นเนี่ย ถ้ามีผู้ชาย อย่างเดียวทรัพย์ทั้งหมดของผู้ตายแบ่งเท่าๆกัน ถ้าในกลุ่มของคนที่ได้รับส่วนเหลือมีผู้หญิงร่วมอยู่ด้วย ก็ให้แบ่งโดยผู้ชายได้2กองผู้หญิงได้กองหนึ่ง อันนี้ในกรณีที่1กรณีที่2ของกฎเกณฑ์การได้รับมรดกในส่วนที่เหลือคือ ผู้ตายตายไป มีทายาทที่ได้รับอัตราส่วนแล้วก็มีทายาทที่ได้รับส่วนเหลือ ตรงนี้แบ่งยังไงแบ่งอัตราส่วนก็ได้รับตามอัตราส่วนไปเหลือเท่าไหร่ก็เอามาให้แก่ผู้ที่ได้รับในส่วนที่เหลือ อันนี้กรณีที่2กรณีที่3นะ มีทั้งบรรดาทายาทที่ได้รับอัตราส่วน และได้รับของเหลือร่วมอยู่ด้วยกัน แต่อัตราส่วนเนี่ย แบ่งไปแล้วเนี่ยอัตราส่วนเอาไปหมดเลยทรัพย์ไม่เหลือเลยพอทรัพย์ไม่เหลือเลยปั๊บ คนที่ได้รับในส่วนที่เหลือ คนที่ได้รับในส่วนที่เหลือก็ไม่ได้รับอะไรเลย จะไปเรียกร้องอะไรไม่ได้ เพราะนั้นคนที่ได้รับในส่วนเหลือเนี่ย มันอะไรนะเขาเรียกว่า มีภาวะเสี่ยงอยู่หน่อยนึง มีภาวะเสี่ยงอยู่หน่อยนึงก็คือ บางทีโชคดีนะ ไม่มีทายาทได้รับอัตราส่วนอยู่เลยโอ้โหคนนี้ได้รับมรดกทั้งหมดเลย แต่บางทีมีทายาทที่ได้รับอัตราส่วน แล้วก็เหลือเท่าไหร่คนที่ได้รับส่วนเหลือก็ได้หรือบางที ทายาทที่ได้รับอัตราส่วนเขา เอามรดกไปหมดแล้ว เอามรดกไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่กองเดียวคนที่ได้รับส่วนเหลือก็ไม่ได้เลยแม้แต่แดงเดียว นี่คือกฎเกณฑ์ของการได้รับมรดกในส่วนที่เหลือพอเข้าใจนะส่วนตัวอย่างท้ายๆเนี่ยผมพูดไปอาจจะเร็วไปนิดนึงคืออยากจะขึ้นกระดานแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาก็เอาละพี่น้องฟังไอ้ตัวอย่างเนี่ยฟังผ่านๆไปเฉยๆ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยให้พี่น้องได้เข้าใจ เรื่องราววันนี้เราเรียนกฎเกณฑ์การได้รับมรดกในส่วนที่เหลือมี3กฎเกณฑ์ นะกฎที่1คืออะไร2คืออะไร3คืออะไรไปอ่านทบทวนให้มากๆ3กฎเกณฑ์ แต่เดี๋ยวครั้งต่อไป จะไม่ย้ำเลย นะครับจะขึ้นหัวข้อที่4เลย ทายาทที่ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือ ทายาทกลุ่มไหนบ้าง ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกในส่วนที่เหลือ กลุ่มไหนสำคัญกว่าใครเนี่ยคิดว่า นู่นแหละ นะครับในบทเรียนที่6นะครับ หรือ บทเรียนที่7ใช่บทเรียนที่6เนี่ยจะมีแผนผังนะครับแล้วก็บทเรียนที่7ก็สภาพของทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกสภาพต่างๆตรงนั้นแหละเราจะได้เรียนรู้ว่า คนรับมรดกในส่วนเหลือเนี่ยใครมีสิทธิ์ได้รับมากกว่าใคร นี่แหละในบทเรียนที่7มันจะเป็นกฎเกณฑ์เพราะฉะนั้นมันจึงเชื่อมกันโดยตลอด บทต่างๆที่อยู่ในหนังสือเล่มเนี่ย10 กว่าบทเนี่ยมันจะเชื่อมกันโดยตลอด ถ้าเรียนบทหนึ่งแล้วเข้าใจบทหนึ่งแล้วยังไม่ได้เรียนอีกบทหนึ่งบางทีแบ่งมรดกไม่ถูกต้องก็ได้ นะครับตรงนี้วันนี้อาจจะเข้าใจยากสักนิดหนึ่งพี่น้องไปทวนนะขอสั่งเป็นการบ้านว่าไปทวนหัวข้อที่3ของบทเรียนที่5อีกทีหนึ่ง หัวข้อที่3ของบทเรียนที่5อีกทีหนึ่ง นะว่ากฎเกณฑ์ของการได้รับมรดกในส่วนที่เหลือเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ3ข้อไปทวนอีกครั้งหนึ่งและครั้งต่อไปก็จะเรียนในหัวข้อที่4นะครับอินชาอัลลอฮ์ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์